บาดที่เท่าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเป็นตากล้องให้ทางเขยหล่าพี่น้องเอ้ยมานี่มาไหมลูกมานั่งข้างหัวซินเร็วๆไอ้หล่าเร็ว
เอาปุ้งเลยจ้ะ
น้องน้ำ
เอาไข่คันนะสิน
เร็ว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 
ยก
เดี๋ยวฟ้าเพิ่นเว้าน่ะเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
เอาลูกมาไปไปจับ
มาลูก
เฮ้ยเนาะขอหดขอสง
เข้ามาขึ้นเข้ามากระแพงกระแพงยุเข้ามา
สาธุเนาะ
นี่ จับมือจับมือจับไหมจับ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 เขาตัวเนี่ยโฮเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยว
จีฮดหญ้าจีฮดปูไม่จี
<laughs> เอาปูหดหดหดปูหดหญ้าซะก่อนจังให้ปูหญ้าหดน้ำหลังอ้าวหญ้าหดให้บักเท้าก่อนโลดเพิ่นว่าโอ้ยพูนโอ้ยเนาะโอ้เก่ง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 
มามาสิ
อ่ะขอหดขอสงเพิ่นให้อยู่ดีมีแห้งแล้วพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เนาะทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเนาะอายุเป็นหุ่มโพมไส้ให้ลูกให้หลานได้พึ่งพาอาศัยโดยความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อเนาะสาธุเนาะจับลูกเออโอ้ยเก่งแท้เนี่ย
เข้ามา
มังกรน้อยเก่งอีหลีนี่ <laughs> เด้อ
เข้าไปลูกมามาคอยสิ
ปูย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยปูย่ามินนี่
อายุแพงมาเลยนี่
อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะเขาหดเขาทรงโดย
อุ้มได้บานี้
เออเดี๋ยวเบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็น เออเออเออ
ฮดลูกฮด
เออเขาหดเขาสงยาดอกเอ้ยเจ้าผู้ยาลายนะยาบรรณว่าก็มียาบัดปังก็มีพี่น้องเอ้ย
บอกคุณเราไปสิมาไหม
เด้อนะ
จีส้มไหมบ่เนี่ยพอจีส้มไหมบ่เนี่ยนี่
สามสี่น้องว่าสาธุ
โดยสาธุเนาะ
เออดังว่ะ
โดย
ทุทุทุเออเก่ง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 
<laughs>
อันเก่งสงการดิ
ผมของแท้เลยมังกรน้อยวะ
ใจเข้ามาไหมเข้ามาสาธุยุมากระแพงมาลูก
อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
ลงมาไปเที่ยวแล้วเลย
อายุมันคนยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะ
อืม ลุงเพิ่นก็มานำพี่น้อง
ไปไปให้ยาผูกแขนให้ไป
เออเฮือน
เออส่งเด้อหลานเอ้ย
ร้านไปส่งก่อน
เออให้ย่าผูกแขนให้ของทำโทรศัพท์บ่มา
ไอ้ยาผูกแขนให้ก็ลูกยาผูกแขนให้โดยโดยโดย
คันผู้แฮนเลยคันผู้แฮนเลยย่านโลดเด้อคันผู้แฮนเลยย่าน
ก็จากคงก็
โด
เ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วบัดนี้เก่งๆแล้วน้องมังกร
แล้วบางครั้งเขาไปส่งแกนะ
มาแล้วแม่ลูก
ลงไว้สักก่อนรู้ว่าโทรศัพท์แม่สิขายเอ็ด
<laughs>
แล้วแล้วของแพงไว้ส่งแกของหมายโอ้ย
มีได้มีได้ผู้มีได้ผู้หมาจักคน
ใส่แซ่หรอเรียบเรียบ
ขี่รถไป
แล้วไปยืนเยี่ยงอันลูกแหล่นี่ว่าแม่ช่องไอ้น้องลูกเนาะคือกันพี่น้องกันอยู่
ไปลูก
พี่น้องลูกแหล่นะ มาแหล่มันฟ้องอ่ะแถวเนี้ยมันน้ำมงอ่ะนะ
คือบ่ลุง
คือเปล่าวะ
อ่า
เออ
บอกกับเพื่อนเลย
บ่แม่นดอก
กับอันของพา
หน้าตาเพิ่นก็คือกัน
เออว่าคือกับลุงเล่
เอออันนั้นนั่นซีแน่นั่นกับแม่ไอ้น้องแล้วเออไอ้น้องไอ้เขา
นางบ่
เออ
โทรแล้วน้องพี่ตะกี้นั่นเอง
สีหูสีตาแล้วอยากนอน
อืมอยากนอนแล้วเมื่อบ่
ว่าแล้วถ้ากับผู้แฮนเขาแกผู้แฮนเลยนะ
รับปุ้ยวุ้ยแล้วค่ะ
ปะ
ปีสงกรานต์เห็นไหม
รับเลย
มาเร็วเร็วเร็วเอออ่าอี
อย่านั่งลงแล้วนะมันเปะของข้าเขาแกผู้แฮนมาไหนน้องห้ามขายยังหมดแล้ว
จับผู้แฮนแล้วลอยไปเอาปูผู้แฮนเถอะไป
มาลูก
เร็วเร็ว
กูแก๊สนั่นลูกไปลูก
เร็วเร็ว ไปน้ำพร้อมเร็วเร็วไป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 
ว่าหนาน
ไอ้เทียนเข้าไปให้ปูผู้แกนให้
โอ้ยนั่งลงเด้อเอ
เออผู้ผู้เข้าไปเข้าไปจับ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 น้องจับน้องจับน้องจับน้องมาแม่ไอ้มังกร
อ
จับเอื้อย
อ่าอ่า
อ่า
แข้งเอา
เออเอาปูเฮ้ยนี่ร้านนี่เอาไปน้ำเอาไปลูก
เอาแต่เกิดมากับแข้งเอา
เออ
เออ
เออนะเฮ้ยยาปูเออ
เอ้ยเอาครับ
ให้ปลูก
อ่ะกวดก่อน
เออวันปูก่อนลูก
เอ้ ย
อ้าว
มันคนยืนเด้อเย็นเก่งๆเด้อ
ถูเอาถูเอาถูเอาลูกถูเอาถูเอาเนี่ยมันดีถูเอาเออเฮียนเก่งเก่งเก่งอีกเฮงเก่งขึ้นเรื่อยๆโดย
เย็นเก่งๆเด้อ เก่งตื้มขึ้นอีก อ่า
สาธุ
เออใครเนี่ยบ่
อายุพูดเลยว่าอายุ
เขาพูดแอบข่าวนะ
ถูกแล้วเอ
อาเจ้าพูดแล้วไหมแม่กับพูดครับเขาพูดว่าเออใช่พูดแค่
อ
อ่ะให้ปู่ผูกแขนหน่อย
เออ
เอาไปที่เจอ
เจ้าเออกวาดชกวาดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เบิ่งหน้าเงี้ยมึงไหน
เดี๋ยว เอากวาดบัดนี้ผู้บัดนี้
ถูได้ไหม
เออจับจับ
เบื้องหนึงถูเบื้องหนึง
มันนี่ก็มาหดมาชงพี่น้อง เริ่มสิ้นแล้ว
แม่แม่ผูกไปเพิ่นให้บอกว่าย่าน
เออแม่ใหญ่ปลูกให้นะให้
จน
จ้าจ้าไปจ้าเอี้ยงจ้า
จ้า
จ้าแม่ลูก
จ้า
จ้า ไปน้ำปูไปดิ
ให้ผู้อุ้มเนี่ยลูก
อ่ะอ่ะอ่ะผูกแม่เขา มากิน
ไปมาเอากล้อง เป็นยังผูกแขนตอนรับโชคปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะผูกแขนหน่อย โดยเบิดละกะยาไม่ไงเอ้ย โดยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สร้างลูกปุกขึ้นนะบัดนี้ให้ขึ้นให้เกินกว่าเก่าเด้อเนาะ เฮ้ยหล่าสาวหล่าก็ดี <laughs>
ถูกไหมครับถูกจ้าไว้ จ้า
จ้า จ้า
มาลุงมาจับแล้วลุงโอ้ย ไฟผู้เห็นมาคืออึดเถอะดิ
แล้วไอ้ ป้ายังเคยป้าผู้ไปดู
เออจ้า
สาธุ ปะ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หมดแล้ว
บ่เป็นหยัง
มันแล้วก็ยาเบิ่งเอาเอาไปหดรถให้ได้
เออรถรถ
ไป
เนี่ย ทางไปใช้มาใช้ก็ให้ตลอดปลอดภัย
ขอบคุณ
ดอกคูณก็ยา
มันรวมกันไหม
มีได้นี่โอ้ดอกคูณก็
เรื่องนี้
ได้บ่
ได้เหรอวะ
ได้อยู่ มันจะเป็นหยังดอกไม้เนาะ
ลืมจ้าลูก กิ่งนั่นนะ
เออเวลาจังให้ยาเจ้าหดให้ เว้าดังๆเด้อ สาธุ เออฉีดเอาแถวตีนมันมูนะ เออ สาธุ
ล้างแล้วก็ไปไม่ไงเอ้ยขี้ฝุ่นเกาะอีก
อืม
ย่างโชว์ยังมือนี่
โอ้ยล้างช่วยให้เกลี้ยงให้ใจ
เก่งเขากลาง
โอ้ย เดินทางไปใช้ก็เอามาให้ตลอดปลอดภัยแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
ลมที่คุ้มเงินคุ้มทองและแกเงินแกคำมาให้เจ้าของแล้วบัดนี้
เอามาหดดูพ่อ โดยสาธุมาหดได้พ่อ หดดู
เอามาโหด
โอ้ย เออ พ่อแม่เพิ่นบ่ได้บ่ได้ขึ้นมาแล้วเนาะปีนี้
สาธุ
ไปตลอดแล้ว มาเด้อ ไม่
สาธุเฮงเฮงมันมัน หาเงินหาเงินก็ได้หลายๆ
โอ้ยคลิปจะยังพอบ่กินเลย
ครับเดี๋ยวนะว่าเว้ยห้าสิบนาทีโลด
เออ
เห็นเราคลิปอยู่พ่อเกียรติชายนะได้ได้จักวิวก็มาแล้วนะ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสิ้ได้เมื่อแล้วบัดนี้
โอ ยนะ เดี๋ยวกันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
อ่ะเห็นเห็นมาทุกคนอยู่มามามาอยู่ใต้หุบนะ
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่ใต้หุบอยู่ใต้หุบ อยู่ใต้หุบอยู่ใต้หุบไม่ไงไม่ไม่ไม่มาไม่ลอย มามามาเออ
อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
จะ
อ้าวไปสบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่